สวัสดีครับทุกท่านครับ ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาพูดในงาน TechTalkThai วันนี้เนี่ยหัวข้อชัดเจนมากนะครับ เราบอกว่า disrupt or be disrupted เราบอกว่าธุรกิจเราจะอยู่หรือว่าจะไป Key factor หนึ่งก็คือการ apply เอ ไอ เข้ามาใช้ อันนี้เห็นด้วยกันหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ แต่ก่อนหน้าเราจะมาพูดถึงรายละเอียดเหล่านี้เนี่ยอยากจะให้เห็นตัววิดีโอนี้ก่อนนะครับว่าเอ๊ะ เอ ไอ มันเป็นยังไงบ้างณปัจจุบัน ขออนุญาตนั่งครับ
Since day one, we set out to significantly improve the lives of as many people as possible. And with a little help, you found new answers, discovered new places. The right words came at just the right time. And we even learned how to spell the word Epicurean.
R I A N.
Life got a little easier. Our photos got a little better. And we got closer to a world where we all belong.
All stations ready to resume count. Three, two, one. We have liftoff.
So as we stand on the cusp of a new era, new breakthroughs in A I will reimagine the ways we can help. We will have the chance to improve the lives of billions of people. We will give businesses the opportunity to thrive and grow, and help society answer the toughest questions we have to face. Now, we don't take this for granted. So while our ambition is bold, our approach will always be responsible, because our goal is to make A I helpful for everyone.
เป็นไงครับ เอ ไอ พัฒนาเร็วมากๆนะครับ เรากำลังย้อนว่าเราพูดถึงตัวของ เอ ไอ เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยประมาณ สาม ปี แต่เราพูดหลักว่า Impact จริงๆ เกิดขึ้นประมาณเกือบๆปีเท่านั้นเอง ตอนนั้นเราพูดว่า เอ ไอ ต้องเป็น Deep Learning ต้องทำโมเดล ต้องมี Data Scientist เราพูดต่อมาว่าเหล่านี้เริ่มการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา เราบอกว่ามันมีเครื่องของ Generative เอ ไอ หรือ เอ ไอ Generative อะไรบางอย่างขึ้นมา ทุกวันนี้เนี่ยเราพูดถึงนี้เพราะอะไรนะครับ ปรากฏว่า Gartner บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ involve เรียบร้อยแล้ว involve ในเรื่องของไม่ว่าจะใช้เป็น enhancement operation ข้างในเองก็ตาม ไม่ว่าจะใช้เรื่องของการ facing ของ customer เองก็ตาม โดยเฉพาะยิ่งมีจำนวนเกือบๆเกินครึ่งหนึ่งเนาะใช้ทั้งสองด้านเลย ถ้าหากว่าเรายังไม่เริ่มมองว่าจะใช้ อันนี้เป็น key หนึ่งที่เรามองแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้หรือเปล่าว่าเราเดินออกไป สาม คน หนึ่ง คนใช้เป็นอ่าอันนี้ significant มาก ๆ นะครับ ประเทศไทยเราพัฒนาเร็ว เรารับสื่อเร็ว แล้วเรา adoption เร็วมากนะนี่เป็นคาร์หนึ่งที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งในวงการหรือแม้กระทั่งในรัฐบาลเอง เขาก็คุยในสิ่งเหล่านี้นะครับหกโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นเริ่มแรกจาก tourism นะครับในการ translate ในการทำเรื่องของ tools ในการช่วยเหลือต่างๆ เริ่มไปสู่เรื่องของ education เริ่มไปสู่เรื่องของการทำ large language model เหล่านี้เป็น key สำคัญให้เห็นว่า โอ้ ถ้าวันนี้เนี่ยเรายังไม่ apply เราอาจจะเกิดสิ่งเหล่านี้ที่แตกต่างกันขึ้นมานะครับ เราพูดว่าบน Google เองเนี่ยเรามองแล้วก็ adopt ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เรามองเรื่องของ เอ ไอ first company ที่เรา apply แล้วก็เป็น rookie แล้วก็เป็น adoption แล้วก็เป็น leader ขึ้นมา สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าการพัฒนาที่เกิดขึ้นนะครับพัฒนาเรื่อยมานะครับที่เราออก Product และ Service ตลอดเวลา แม้กระทั่งเราพูดถึงต้นปีนี้นะครับ announcement ที่เกิดขึ้นในฟีเจอร์มากกว่า ห้าร้อย Service และฟีเจอร์ที่ออกมาในเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ เราพูดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นเราเมื่อแต่ก่อนเราได้ยินว่าเออบริษัท DeepMind นะครับบอกว่าแข่งพัฒนาเรื่องของโมเดล เอ ไอ เข้ามาแข่งกับแชมป์โลกที่เป็นตัวหมากโกเรียกว่า AlphaGo เราพัฒนาเหล่านั้นที่เป็น TensorFlow Processing Unit ที่จะทำให้ performance increasing ขึ้นมา เราพัฒนาเรื่องของโมเดลที่เป็น AlphaFold AlphaFold เป็นสิ่งที่ DeepMind พัฒนาขึ้นมาเป็น เอ ไอ เพื่อช่วยในการ crack structure ของโปรตีน และทำให้เกิดก้าวกระโดดมหาศาลบนเทคโนโลยีการแพทย์ และประมาณตีสองครึ่งของวันนี้เนี่ย DeepMind รับรางวัลโนเบลเรื่องของ AlphaFold นี่เป็น key สำคัญในการเห็นว่า โอ้ เอ ไอ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชัดเจน เอ ไอ เข้ามา apply ในเรื่องของ business มากมาย แล้วก็มาถึงตัวของ Gemini นะครับ พูดถึง Gemini เพราะว่านิดหนึ่งเนื่องจากว่าประมาณมกราผมพูดเรื่องของงาน Summit เราบอกว่า Gemini เป็นเรื่องของ Multi Model รองรับทั้ง Text Image Audio และ Video สามารถจะรองรับใหญ่ที่สุดของ Large Language Large Long Long Context ที่เกิดขึ้น หนึ่ง ล้าน ณ ตอนนั้นเราพูดอยู่แป๊บเดียวนะครับสามที่ที่เกิดขึ้น Support ขยายมาเป็น สอง ล้านโทเค็นรองรับวิดีโอได้ถึง สอง ชั่วโมง โยนหนังสือเข้าไป หนึ่ง เล่ม เจ็ดร้อย กว่าหน้า ภาษาไทยด้วย เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราบอกว่า โอ้ การพัฒนาอย่างรวดเร็ว และถ้ามันเป็นอย่างนั้นแปลว่า specification instruction ต่างๆ ที่เกิดขึ้น เอาว่าง่ายว่าเราแค่โยนเข้าไป เราสามารถถามอะไรก็ได้ด้วยภาษาไทยนะครับ เท่านี้เองก็ทำได้ จะสลับภาษาอังกฤษก็ทำได้ นั่นคือ Impact ที่เกิดขึ้นมานะครับ เราพยายามทำสิ่งที่เรียกว่า making เอ ไอ เนี่ยให้ helpful กับทุกๆ คนที่เกิดขึ้น either ว่านะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด productivity creativity either ว่าจะเป็น tool ที่ทำให้สร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิด production ขึ้นมา either ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราเข้าไปมากขึ้นในทุกวันที่เกิดขึ้น ผมพูดอย่างนี้ ผมยกตัวอย่างเช่น วันเนี้ยเราออกมาเนี่ยถ้าเป็นผมนะ ผมออกจากบ้านเนี่ยผมจะกด Google Map ก่อน เพราะว่าผมอะมีปัญหาเรื่องทิศทาง แต่ผมไม่ไม่มีปัญหาเรื่องทิศทางเทคโนโลยีนะ แต่ผมมีปัญหาเรื่องทิศทางการเดินทาง <laughs> นะผมก็จะเลี้ยวซ้ายเขาบอกให้เลี้ยวขวานะผมกดก่อน ปรากฏว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้าง แต่ถ้าเกิดเราได้ immersive view ของ Google Map ตัวนี้ที่จะ deploy ภายในสิ้นปีนี้ เราสามารถเห็น target ที่เราจะไปเส้นทางเดินของเราว่ารถติดไหม มีอุบัติเหตุไหม ฝนตกหรือเปล่า การจราจรเป็นไงบ้าง Immersive View ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้มาก ๆ นั่นคือ next ที่เกิดขึ้น ตอนนี้ทุกคนไปเมืองนอกเริ่มเห็นว่ามันมีกด Immersive View ที่เป็นลูกศรตุ๊ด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 ซ้ายขวาซ้ายขวา เดี๋ยวมันจะพัฒนามากขึ้นไปอีก เราบอกว่าทุกวันนี้เนี่ย YouTube เป็น part หนึ่งของ Google นะครับ เราบอกว่า YouTube เนี่ยใช้ mechanism ของ เอ ไอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของสิ่งที่เขา recommend นะครับทำให้เราสามารถไม่ต้องเสียเวลาหา content ที่เกิดขึ้น เขารู้ behavior เขารู้สิ่งเหล่านี้ว่า เอ๊ะ เรา search หาอะไรที่เราชอบนะครับ แล้วก็ recommend ขึ้นมาทำให้วิดีโอ view increase ขึ้นถึง ยี่สิบ เท่าที่เกิดขึ้นมา either แม้กระทั่งตัว Google Search เอง เราบอกว่า keyword search เป็นสิ่งที่เราหลีกไปนานแล้ว เราบอกว่าถ้าหากว่ามันจะมี mechanism ในการทำ searching ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ part หนึ่งเราพูดถึง vector แน่นอน แต่อีก part หนึ่งเราบอกว่าเหล่านี้เป็น mechanism ที่เรา deploy ขึ้นมานะครับ เรียกว่า RAG brain เข้ามาช่วยทำไงให้มันสามารถจะเข้าใจ keyword ในการ search context ของเราภาษาของเรา เมื่อกี้เราบอกว่า YouTube รองรับตั้งมากกว่าถึง สองร้อย ล้านวิดีโอ across เจ็ดสิบหก ภาษา สิ่งเหล่านี้ Google Search คิดดูว่ามันจะขนาดไหนนะครับ key หนึ่งที่เราจะบอกว่าใครเป็น leader บน เอ ไอ part หนึ่งก็คือเรื่อง Data ใช่ไหมอีก part หนึ่งก็คือเรื่องของการที่มี founder who is develop เรื่องของ เอ ไอ ขึ้นมา ซึ่ง Google มีทั้งสอง part และ DeepMind ก็อยู่ในโครงสร้างทั้งหมดของ Google ที่สร้างขึ้นมา แล้วก็ deploy แล้วก็ develop แล้วก็ทำเรื่องของ research แล้วก็เป็นเรื่องของการพัฒนาขึ้นมาทั้งหมดนะครับ เราพูดมากไปกว่านั้นนะครับ ในเรื่องของเมื่อประมาณเข้าใจว่าประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เราบอกว่าปัจจุบันนี้รู้หรือเปล่าว่าบน Android เราสามารถกด Google แล้วกดบทข้างบนเนี่ยให้เป็น Gemini ได้ embed เข้ามาเรียบร้อยแล้ว แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดเราไม่ต้องพิมพ์ แต่ใช้วิธีการคุยอ่าเราบอก เอ ไอ เป็น assist แล้ว เรามา live demo กันแหมทำอย่างนี้ตื่นเต้นทุกที Google เอ ไอ ช่วยประโยชน์อย่างไรกับธุรกิจอุตสาหกรรมบ้าง
อุตสาหกรรมได้หลายด้านเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต เอ ไอ สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากโรงงานแบบเรียลไทม์เพื่อหาจุดที่อาจเกิดปัญหาหรือมีประสิทธิภาพไม่ดีพอ แล้วปรับปรุงแก้ไขได้ทันที
อีกหน่อยนี่ไม่ต้องเอาผมมาพูดแล้ว <laughs> คุยกับโทรศัพท์นะครับ เอาใหม่ ผมอยู่ทองหล่อจะเดินทางมาที่ไบเทคใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ถ้าคุณอยู่ทองหล่อแล้วอยากไปไบเทคบางนา แนะนำให้ขับรถไปค่ะ จะสะดวกที่สุดโดยประมาณแล้วน่าจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าหาที่จอดรถได้หรือเปล่านะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ วันนี้มาพูด TechTalkThai ตื่นเต้นมาก ทำไงดี
ตื่นเต้นนิดหน่อยก็ดีค่ะแสดงว่าคุณใส่ใจและอยากทำออกมาให้ดีที่สุด
โอเค อ่า มีหน้าแหละผมสั่น ไม่ได้สั่นเพราะสไลด์สั่นเพราะไอ้นี่แหละ <laughs> โอเค ต่อครับ โอเค อ่ะ เราไปกันนะครับ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Startup Develop เรื่องของ เอ ไอ อยู่บน Google Cloud คำถามคือทำไมนะครับ เรามา crack เรื่องที่สอง เพราะว่าอันดับแรกก่อน Google Cloud เป็นสิ่งที่เรา develop new technology ขึ้นมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ ไอ เดี๋ยววันนี้จะคุยเรื่องนี้เยอะหน่อยนะครับ ในการ develop สิ่งเหล่านี้เนี่ยแน่นอนครับ ถ้าคุณสร้างแต่โมเดลที่รองรับสเกล แต่ว่าเอาไปใช้ไม่ได้ อันนั้นไม่มีประโยชน์ นั่นเป็นสิ่งที่เราบอกว่าถ้าเกิดจะใช้มันต้องใช้ง่าย ถ้าหากจะทำมันต้อง integrate ได้ ถ้าหากจะ develop มันต้องรองรับ either ว่าไม่ต้องเขียนโค้ด either ว่าเป็น low code either ว่า customize fully ก็ได้ และแน่นอนที่สุด ถ้าเกิดว่ามันทำเหล่านั้นแล้วราคาแพงหูฉี่ เราไม่ได้ขับ Benz เราไม่ได้ขับ Ferrari <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต้อง cost optimize cost effective เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพูดถึงขึ้นมานะครับ นั่นเป็นภาพของ reflect ส่วนหนึ่งที่เรา research drill down ลงไปใน เอ แพค เราบอกเลยว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าเริ่มใช้เป็น production แล้วนะ แล้วใน production ที่เกิดขึ้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ boost up revenue ได้ เรากำลังพูดถึงขาข้างนอกนะ ถ้าขาข้างในก็คือเรื่องของ enhanced operation เนาะ boost up revenue ได้ถึง หกเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แล้วก็ return investment ภายในปีแรกถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่าสนใจมาก หน้านี้น่าสนใจในเรื่องของการ investment มากนะครับ เราพูดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นคีย์หลักที่เกิดขึ้น ผมอยากให้เห็นว่าเป็นยังไงบ้าง
Sosa cat.
Food. Good for your cat.
Buena para el planeta.
ว้าว ต่อไปนี้เราบอก Marketing เนี่ยใช้แค่มือถืออันเดียวก็พอแล้ว <laughs> นะครับเห็นว่าจริงแล้ว Impact มหาศาลเราบอกเอ้ยมันเป็นเฉพาะคุณบอกคุณทำแค่ Image คุณทำแค่ Marketing หรือเปล่า ผมบอกว่ามันทำเยอะแยะนะครับ ตัวอย่างเช่น Carrefour ทำเรื่องของ Predictive Stock Stock ไม่ใช่ Warehouse นะ Stock ที่ Branch Stock ที่สาขา เราสามารถจะทำ predictive เหล่านี้ แต่ก่อนบอกว่าทำสิ่งเหล่านี้คุณต้องสามารถจะมี computer vision หนึ่งละ คุณต้องมีเรื่องของ deep learning สองละ กว่าจะได้ดึงมาข้อมูลทั้งหมดคุณต้องมี data collect จากเรื่องของ พี โอ เอส ทั้งหมดเหล่านี้ทั้งหมดทำได้ง่ายขึ้นมา เหล่านี้ทั้งหมดเป็นสิ่งที่มีลูกค้าใช้เยอะขึ้นในทุกวัน เกือบจะเป็น norm แล้ว นั่นเป็นสิ่งที่ เอ ไอ Impact นั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น อีเตอร์ว่านะครับวิดีโอนี้ให้ดู
Can I get extra cheese? Uh, no, extra pickles on the Dave single.
Anything else?
Can I get no cheese on the Dave single? Accurate.
ลองนึกดูว่าถ้าเกิดเราเป็นเวนดี้ เวนดี้บอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้นะครับที่เขาเกิดขึ้นจากการ drive thru ในการซื้อ ถ้าเป็นเหล่านั้นเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่คิดเรื่องของ business model เขา หรือว่าวิธีการที่ทำให้รายได้สูงขึ้นทำไง เราก็อ๋อ ถ้างั้นก็เทพนักงานไปในการ package ใช่ไหม ให้มันเร็วขึ้น ถ้าเกิดเราแพ็คได้เร็วขึ้น ของก็ไปเร็วขึ้น รถแต่ละคันก็จะไปเร็วขึ้น ถ้างั้นเขาก็คิดอย่างนี้กัน โอ้ แล้วคนที่รับออเดอร์ล่ะ ถ้างั้นก็โยนให้ เอ ไอ รับแล้วกัน นั่นเป็นสิ่งที่เขาพัฒนาเรื่องของ large language model ของ Wendy ขึ้นมา คำถามคือทำไมต้องทำขนาดนั้น คำตอบก็คือว่าเพราะว่าแต่ละคนแต่ละ norm แต่ละ culture ไม่เหมือนกัน เราบอกว่าถ้าเกิดสั่ง เจ บี ซี แปลว่า Junior Cheeseburger นะอย่างนี้นะครับแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดคนเมื่อกี้เห็นวิดีโอเข้ามาบอกว่าเขาสั่งข้อที่แตกต่างแม้กระทั่งสั่งไปแล้ว cancel เหล่านี้เนี่ย เอ ไอ สามารถจะเรียนรู้และพัฒนาอย่านึกถึงว่าตอนไปไปต่างจังหวัดเช่นเดี๋ยวเราหยุดยาวไปหัวหินรถวิ่งกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ drive thru เข้าไปปั๊บโอ้มีทั้งเด็กมีทั้งอะไร เสียงเจี๊ยวจ้าวในรถ เอ ไอ ก็สามารถแยกออกมาได้ นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าโอ้ทำไมต้องพัฒนาเรื่องของ แอล แอล เอ็ม ด้วย อันนั้นเป็นตัวอย่างนะครับให้เห็นขึ้นมา แม้กระทั่งนะครับเราบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีการสั่งออนไลน์เยอะขึ้นแล้ว เช่นแมคโดนัลล์ <laughs> ถ้าเกิดแมคโดนัลล์ล่ะนะครับแมคโดนัลล์บอกว่าโอเค ผมจะทำให้คนอื่นรับออเดอร์ผม on the fly บน mobile ก็ได้นะ แต่ผมจะสูญเสียโอกาสสำคัญที่สุด โอกาสอะไร First party data ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าลูกค้าเป็นยังไงบ้าง คุณต้องเก็บข้อมูลนั้นว่าลูกค้าสั่งอะไร พฤติกรรมเป็นยังไง เพื่อจะหาอะไรครับ Data Insight นั่นเป็นสิ่งที่ McDonald นะครับเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยในการเก็บ collect เรื่องของ first party data แล้วก็สามารถจะ offer เรื่องของ upselling cross selling ให้กับ personal ได้ personalize ได้แต่ละคน แต่ก่อนเมื่อยุคหนึ่งเนี่ยเราผ่านไปประมาณปีกว่าๆนะครับหรือ สอง ปีได้ผมพูดเรื่อง product as a service เราบอกว่า product แต่ละชิ้น customize แต่ละคน ecosystem อาจจะยังไม่ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นไปได้มากแล้ว ตัวอย่างเช่น McDonald increase เรื่องของ order ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหมฮะ เหล่านี้เนี่ยเทคโนโลยีมาถึงแล้ว เพียงแต่ว่าตัวเราจะนำหรือว่า leverage มันยังไงบ้างนะครับ เช่นเดียวกับเรื่องของ Google ไป develop เรื่องของ anti fraud นะครับ หรือว่า anti laundering model กับตัว เอช เอส บี ซี เราบอกว่าทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ real time fraud detect ได้เร็วขึ้น สิบหก เท่านะครับ หรือบุญถาวร เราบอกว่าลองนึกถึงนะครับ เรามี warehouse ที่ใช้คำว่า เอส เค ยู เอส เค ยู แปลว่าลองนึกถึงท่อ ท่อพลาสติกก็ได้ ท่อ พี วี ซี ก็ได้ มีหลายสเปค มีหลายขนาด แต่ละ identify size มี เอส เค ยู ของตัวเองทั้งหมด เรากำลังพูดถึงล้าน item เวลาลูกค้าเข้าไปถามเนี่ยง่ายมากเวลาลูกค้าถาม ขออนุญาตนะครับ ชักโครกนี้ต่างกับชักโครกนั้นยังไง ถามแค่นี้คนขายก็ อืม แล้วถ้าเกิดผมมีชักโครกอันนี้แล้วเนี่ยสายฉีดต้องเหมาะสมไหมครับ จะเป็น type ไหนสีอะไรบ้างดีนะครับ แล้วที่ฉีดมันจะแรงหรือจะเบาขอโทษนะครับ พูดให้เห็นตัวอย่าง <laughs> นั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยบุญถามว่าบอกว่าโอเค you มีแค่อันนึงที่สามารถจะ text แล้วก็แชทแล้วก็คุยเพื่อ consult แม้กระทั่งลูกค้าหรือแม้กระทั่งพนักงานในการตอบสิ่งนี้ได้ เขาทำมากไปกว่านั้น ถ้าเกิดว่า เอ ไอ จะตอบสิ่งนี้ได้ แต่ Data ดึงขึ้นมาไม่ได้ นั้น scalable data เป็น part หนึ่ง เอ ไอ จะฉลาดที่สุดต่อเมื่อสามารถดึง Data ได้ เขาเอา BigQuery ที่เป็น Data as a Service ของเรา ดึงขึ้นไปหา Vertex เอ ไอ ทำเรื่องอะไรครับ Demand Forecast อ่า Inventory Management อ่าเข้าทาง ได้ทั้งด้านนอก customer ได้ทั้งด้านใน improvement operation นะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถประเมินนะครับว่าเอ๊ะความเสียหายของรถจะเป็นค่าค่าเบี้ยสินไหมเท่าไหร่ยังไงบ้าง นั่นเป็นสิ่งที่ เค บี ที จี develop model ขึ้นมานะครับเหล่านี้อีกลูกค้ามากมายที่เกิดขึ้นในการนำ เอ ไอ ไปใช้ ทั้งหมดมาถึงตรงนี้ปั๊บเรากำลังพูดถึงว่า เป็นสิ่งที่เรากระโดดเข้าไปแล้ว เป็นสิ่งที่ impact business เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะทำให้เกิด new business model แม้กระทั่ง business model เดิมโดยต้นทุนที่ลดลง และเพิ่มขีดจำกัดความสามารถทะลุออกไปข้างนอก ทีนี้ Google มาช่วยอะไรบ้างนะครับบอกว่า Google เอ ไอ เนี่ยนะครับมี สาม เรื่องหลักๆที่เราช่วยแล้วก็ทำให้เกิดขึ้น อันแรกก็คือการ provide model ให้สามารถ cover ความต้องการทั้งหมดที่มีอยู่ แต่ถ้าไม่ก็ไป develop เรื่องของ infrastructure ในรูปแบบของ cost effective รวมถึงสามารถจะทำให้มัน scalable ได้ ถ้าเกิดเราบอกว่า develop model หนึ่งขึ้นมา integrate ได้ก็จริงแต่ไปใช้งานแล้วเกิดว่าติดติดดับดับพูดอย่างนี้แล้วกันเนาะใช้คำไปทางอื่น ติดติดดับดับ <laughs> หรือแม้กระทั่งว่าเฮ้ย develop ขึ้นมาแล้วไม่สามารถรองรับได้ วิ่งเข้ามา หนึ่งพัน ราย โอ้โห bottleneck ทันที อันนี้มีปัญหา นั้น scale เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนั้นบน Google เองเนี่ยนะครับเรา develop หลายๆส่วน ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะ Android เป็น part หนึ่งของ Google นะครับสามารถจะใช้รูปแบบเหล่านี้แม้กระทั่งเมื่อกี้พูดถึงตัว Google เองคลิกเข้าไปเรียก Gemini ได้ แม้กระทั่ง Live ที่โชว์ขึ้นมานะครับเราพูดถึงการที่แชทบอทเป็นสิ่งที่อยู่ในมือถือของทุกคนที่สามารถเรียกแล้วก็คุยได้ เรากำลังพูดถึงนะครับตัว capability ที่สามารถที่จะทำเรื่องของ support การทำ marketing ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับหรือเรากำลังพูดถึงการที่แม้กระทั่ง Google Cloud ก็มีส่วนที่เอา เอ ไอ มาช่วยในการเขียนโค้ดนะครับ development หรือแม้กระทั่ง collaborative อย่างที่วิดีโอเห็นเมื่อกี้ของ Google Ad เขาคลิก deploy campaign ผ่านเรื่องของอะไรครับ Gmail ก็ตาม Drive ก็ตามนะครับ แชทก็ตามที่เกิดขึ้น แล้วก็อีกมากมายนะครับ เหล่านี้จะเห็นว่า capability ต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งเราสร้าง leverage เรื่องของ business model แปลว่าอะไรเอาโมเดลมาทำเป็นเรื่องของ business แล้ว deploy production ภายใต้รูปแบบของแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Vertex เอ ไอ อืมแล้วก็ cover ไปถึงการสร้างที่เป็นเรื่องของ Studio แล้วก็ deploy ผ่าน เอ พี ไอ ได้นะครับ Google ให้ความสำคัญเสมอนะครับในการบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันเป็น Gemini อย่างเดียวจะตอบโจทย์ได้ก็ดีนะ แต่แน่นอนในแต่ละ use case ต้องการโมเดลที่แตกต่าง เราจึงบอกว่ามีทั้ง Gemini ที่มีหลายรูปแบบและ third party ขึ้นมาให้ใช้ เดี๋ยวจะคุยเพิ่มเติมลงไปนิดนึงและสุดท้ายในการ deploy fine tune เราต้องมี เอ ไอ infrastructure ที่สามารถจะ support ได้นะครับ บนนี้เนี่ยเราบอกว่า โอ้ ในการทำเหล่านี้เนี่ยหนึ่งแหละต้องสามารถจะมี computing ที่ support งาน เอ ไอ ได้นะ นั่นเป็น จี พี ยู แต่แน่นอนครับ ถ้ามีแต่ จี พี ยู อย่างเดียวไม่สามารถ support ทั้งหมดทั้งสิ้นได้ เราจึง create ตัวของ TensorFlow Processing Unit หรือว่า ที พี ยู เพื่อให้ได้เรื่องของ High Performance และ deploy เอ ไอ ได้ดียิ่งขึ้น ผลที่เกิดขึ้นมาบน เอ ไอ Hypercomputer เราเป็น เอ ไอ Infrastructure ที่ได้ recognize สูงสุดและบนสุดกว่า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 บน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 แปลว่าอะไร <laughs> แปลว่า Impact ในเรื่องของการใช้และมี vision นะครับ เราบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ดีนะ แต่ถ้าหากว่าเราจะใช้งานภายในประเทศล่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เราบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย Google ลงทุนเพื่อจะสร้าง region ในประเทศไทยแล้วนะครับ บางคนบอกเอ๊ะ มันคือหน้านี้หรือเปล่า จริงๆ แล้วปีหน้าก็จะมีการให้บริการนะครับ แต่ขออนุญาตไม่บอกไทม์ไลน์เนาะคร่าวๆ นั้นจะเห็นว่าเราสามารถจะใช้บริการภายในประเทศได้นะครับ แล้วในหน้านี้ที่เกิดขึ้นของการลงทุน investment เนี่ยเป็น Google ทั้งหมดนะครับ นั้นก็จะมีการลงทุนหลาย ๆ ส่วน ส่วนแรกที่เราจริงๆผมไปมีรูปหนึ่งที่ผมไปชี้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่เราประกาศไปแล้วนะว่าเรามาแบบ region นะ แต่นี่คือประกาศเพิ่มเติมอีกนะ นั่นนั่นคือสิ่งที่บอกว่าไม่ว่าคนจะเจอปัญหาเรื่องของ Cyber Security Act ต่าง ๆ ไม่ต้องห่วงครับ เราสามารถ deploy เหล่านี้ได้ นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการเรื่องของโมเดล Foundation Model ของ Google Recognize เป็นรูปขวาบนอีกแล้ว เรามีแพลตฟอร์มทั้งหมดนะครับ เป็นสาม layer ของ Vertex เอ ไอ แพลตฟอร์มที่ช่วยในการสร้างหนึ่งก็คือตัวของ Model Garden แน่นอนครับ Model Garden มันมีโมเดลที่ให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว จะเป็นเรื่องของ Anthropic Claude Opus ก็ได้นะครับ จะเป็นรูปแบบของ Facebook Llama ก็ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเราบอกว่ามันมีทั้งสามารถหยิบมาใช้ และมันสิ่งมีสิ่งที่เรียกว่า specific ขึ้นมา เช่นรูปแบบของ specific task เราต้องการ text to image natural language doc I D O C R หรือแม้กระทั่งเราบอกว่าอ๋อถ้ามันเป็นการแพทย์ล่ะ เราจะแยกไงระหว่าง sentimental ของ พี เอ ไอ profile ของคนไข้ กับความวินิจฉัยของหมอ นั่นเป็นสิ่งที่เราสร้างเรื่องของ MedLM ขึ้นมาที่เป็นด้านนี้โดยเฉพาะ เราสร้างเรื่องของ security ขึ้นมาเป็น another ขึ้นมานะครับ เราบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยตัว Gemini เองก็ตาม Gemini เองก็ตามที่เราบอกว่า หนึ่ง ล้านเป็น สอง ล้านแล้ว ก็ยังมีคำถามว่าถ้าผมจะสอดคล้องกับสิ่งที่เป็น M to M ไม่ใช่นักดนตรีนะ <laughs> Machine to Machine แปลว่ามันต้อง processing ได้เร็ว deploy model แล้วสามารถจะทำการ react response ต่างๆ ได้ นั่นเป็นสิ่งที่เรามีเรื่องของ Flash ขึ้นมาช่วยในการทำงาน นั่นเป็นสิ่งที่เราบอกว่าอ๋อถ้าโมเดลมันจะไซส์ลงมา Ultra เป็น Pro เป็น Nano ได้ นั่นเป็นสิ่งที่บอกว่าถ้าเกิด deploy บน on-prem เราบอกว่าใช้ Gemma ที่เป็น open source อันนี้เป็นอันที่สองที่บอกว่า Google เนี่ย support ในเรื่องของ Community และ Open Source และสามารถจะทำเหล่านี้เป็นสเกลในการเลือกในการ deploy ได้แม้กระทั่งตัวของ Imagen เรากำลังพูดถึง text to image เป็นเรื่องปกติ text to live เรากำลังพูดถึง high resolution requirement ที่มากกว่า ไม่กี่วินาทีได้มาสี่ภาพ แปลว่าภายในหนึ่งชั่วโมงคุณได้มาเป็นหมื่นภาพ ไอเดียของคนที่คิดเรื่องของ graphic designer เริ่มเปลี่ยนไปละ เราแทนที่เราจะไปคิดว่าเราจะทำไงเราถามเขาดีกว่า เราให้เขาเป็น assist เราได้โมเดล เรา pick ขึ้นมาหมื่นกว่าภาพเราเลือกขึ้นมาสองสามอัน แล้ว develop deploy ขึ้นมาดีกว่า เห็นไหมฮะ ธุรกิจรูปแบบการทำงานเปลี่ยน และ เอ ไอ เป็นตัวที่ช่วยเข้ามา couple นะครับ end to end ที่จะเกิดขึ้นได้เราบอกว่า ถ้าหากจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันต้องสามารถจะ integrate fine tune แล้วก็สามารถจะทำเรื่องของ end to end ที่เกิดขึ้นมาได้ นั่นเป็นสิ่งที่เรามีตัวของ model builder มานะครับท้ายที่สุดเนี่ยเราบอกว่าถ้าหากมันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราต้องสามารถจะ deploy application ที่มันเก่งมากขึ้น เวลาเก่งมากขึ้นให้คิดอย่างนี้ครับ เวลาเก่งมากขึ้นเนี่ย use case หนึ่งมันเก่งกับโมเดลหนึ่งตัวอย่างเช่นนะครับถ้าหากว่าเราต้องการใช้หลาย ๆ โมเดลเป็นพระเอกในแต่ละเรื่องล่ะ มันต้องมีคนที่บอกว่าโอเค ผมจะส่ง หนึ่ง ไป สอง สอง ไป สาม และ สาม ไป สี่ จนกระทั่งได้แอปพลิเคชันที่สุดยอดขึ้นมาอันหนึ่งที่สามารถจะตอบโจทย์ได้ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมไปเจอ YouTube ใน YouTube เนี่ยมีคนที่ใส่เสื้อสกอตอยู่ ผมบอกว่าผมอยากได้เสื้อสกอตนั้นว่าที่ที่ไหนราคาเท่าไหร่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมเอา Gemini ไปจับที่ YouTube ได้มาละปุ๊บ แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นคนขายเรามีแค่ เอส เค ยู อยู่เราอยากจะเอาไป mapping ว่า เอส เค ยู อะไรบ้าง Google Search กระโดดขึ้นมาทำงานทันที ถ้าเราอยากได้สิ่งเหล่านี้ Google Search กระโดดมาทำทีปั๊บแต่เราอยากจะรู้ว่าลูกค้าเราโปรไฟล์เนี่ยเขาชอบสีฟ้ากับสีน้ำเงิน เราไปที่ recommendation เอ ไอ ทันที และท้ายสุดเราไปจ่ายเงินผ่าน Gateway ผ่านเรื่องของ procurement เอ ไอ ที่ใช้ สามสี่ ตัวที่เกิดขึ้น เราบอกว่าเหล่านี้ทำได้นะ โดยใช้ เอ ไอ agent และทำได้ง่ายขึ้นมากกว่านะครับ เพราะเรามีตั้งแต่การที่ไม่ต้องเขียนโค้ดเป็น on the shelf ที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งการ apply partial ที่เป็นการ embedded เป็น เอ พี ไอ บางส่วน หรือแม้กระทั่ง fully customized เหล่านี้ทำให้เกิดขึ้นมาได้ทั้งหมดเลย นั่นคือ เอ ไอ agent และ เอ ไอ agent จะเป็นพระเอกนะครับ จะเป็นพระเอกที่จะสามารถ leverage ร้อยเรียง นั้นจะเห็นว่าวิธีคิดของ Google เนี่ยในการทำให้ เอ ไอ เกิดเป็นแอปพลิเคชัน ไม่ได้มองแค่ว่าหยิบโมเดลมาใช้ มองแค่ว่าหยิบโมเดลมาใช้แล้วต้อง integrate ยังไง และถ้าเกิดจะเรียกขึ้นมาเป็นแอปพลิเคชัน คุณต้องเจออะไรบ้าง เราเตรียมให้หมดแล้ว เหลืออย่างเดียวคือ on board นะครับ ท้ายสุดแล้วเนี่ยในการทำรูปแบบของ Production เนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราบอกว่าโอเค ไอ พี เป็นสิ่งสำคัญและเรา address ในเรื่องนี้เรื่องของ governance เรื่องของ security รวมไปถึงเรื่องของการที่เราบอกว่า Identification นะครับ ไอ พี Claim เรารับผิดชอบในสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็สร้างให้มี citation grounding เพื่อจะ support ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ดังนั้นตอนจบเนี่ยเราจะบอกว่าสิ่งที่เป็นตัวของ Vertex เอ ไอ หรือแพลตฟอร์มเนี่ยมัน cover ตั้งแต่การมี infrastructure ในการ develop ในมุมของ security ที่สูงสุด รวมไปถึงการเลือกโมเดลที่จะใช้ให้เหมาะสมกับ use case ทำให้แอปพลิเคชันนั้นสำเร็จรูปโดยการใช้ เอ ไอ agent เป็นตัวเรียก ผ่าน เอ ไอ Builder ที่สามารถจะร้อยเรียง session ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวน้องแฟรงค์เขาจะมาโชว์ให้ดูมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ